ดีครับวันนี้อ้อกับแว่นมาฉีดวัคซีนเข็ม2แล้วนะคะ เก่งไหมล่ะเป็นกำลังใจให้โอ้กับแว่นด้วยนะตอนนี้แว่นหญิงแว่นสั่นนะครับทุกคน โอ้รักกันรักกันโอ้ทำไมเธอไม่อยู่กับแม่เธอล่ะ ทำไมเธอไม่อยู่กับแม่เธอล่ะแว่น โอ้ โอ้กลัว โอ้อ้วกแตกอะ โอ้ย
จะถึงแล้วอ้วกเลย
โอ้โอ้อะไรลูกโอ้ยโอ้แว่นเป็นอะไรคะลูก เดี๋ยวก็ฉีด
เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วมาแป๊บเดียว
เดี๋ยวรอโอ้
โอ้เหนื่อย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรโอ้แค่2 เข็มเองนะลูกนะ แค่2 เข็มเองนะพิษสุนัขบ้ากับอะไรนะ โอ้โอ้ โอ้อ้วกอ่ะโอ้ก็เหนื่อยอ่ะป๊าป๊าเบรกรถแรงอ่ะโอ้ก็เหนื่อยอ่ะ ก็เลยอ้วกเลยอ่ะ แบบนี้ไม่ไหวนะวันหลังอย่าเบรกแรงนะรถอ่ะ นั่งเฉยเลยเอ้ยโอ้ไม่กลัวหรอกแค่เข็ม2 เข็มเองอ่ะ เอามาเลยเยอะๆคุณหมอ <laughs>
แว่นยานนี่เด้ แว่นหมุนก่อน แว่นขอสุขภาพกันเด้อแว่นยานนะ
โอ้ไม่กลัวนะ มากี่เข็มก็ได้โอ้รับไหวอะ แต่อันดับแรกโอ้อ้วกกันแล้ว
ดูหน้า เมารถ
โอ้ก็เมาอ่ะมันเมาอ่ะโอ้ จะถึงอยู่แล้วนะ อ้วกใส่หน้าร้านหมอพอดี โอ้นอนก่อน โอ้ไม่ไหวอ่ะ แว่นไม่นอนหรอว่า
โอ้ยแว่นมานอนหรอกแว่นยานเข็มเว้ย แว่นยานเจ็บดากเว้ยโอ้นอนกระโดดนะ
โอ้ก็ต้องนอนก่อนนะโอ้ไม่กลัวเข็มนะแต่โอ้เวียนหัว
เย็นเลย
มันเย็นนะ คุณหมอมาแล้ว
โอ้ไม่กลัวเลยเก่งจัง
นึกว่าขนมว่าเปล่า
อ้าว
อ้าวอย่าขู่ลูกอย่าขู่อย่าขู่คุณหมอลูกไม่เอา
เริ่มละเริ่มละ แสดงว่าจำได้ อ่ะค่อยๆหันก้นมาเลยครับ
เอาจับพี่แว่นก่อน หันตูดก่อนนะลูกนะ
ที่มา
ไม่เอานะไม่เอานะ
เข็มหนึ่ง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
นิดเดียว
ไม่เห็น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 จุ๊บเดียวเอง
เก่ง
เก่งจังเลยโอ้เก่ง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  คุณหมอแค่จิ้มนิดเดียวเองนะลูกไม่ต้องขู่คุณหมอก็ได้นะ
เข็มหนึ่ง
โอ้อีกเข็มเดียวอีกเข็มเดียวนะลูกนะโอ้
เก่งมาก
ย
เก่ง
เก่งที่สุดเลยอ่ะโอ้ เอาแว่นก่อนเอาแว่นมาลูก
เอาแว่นก็ยานเข็มแต่ว่าแว่นสั้นเบิดแต่ได้นี่
ไม่ร้องเลย
ไม่ร้อง
แต่แว่นก็ไม่ร้องเพราะแว่นเนี่ยเก่งมากแว่นหันตูดไปลูก หันตูดแล้วก็
ดู
มุดเลยคนแว่นยานเว้ย
ก็เสียง
แว่นยานมุดขาเลย
เห็นไหมโอ้เสร็จแล้วแว่นโอ้ไม่เห็นกลัวอะไรเลยโอ้กลัวแต่รอที่เข็ม
หมอเนี่ยสงสัยเมารถ
เมารถเนี่ยแต่บ้านหลังแรกไปหยุดเด้
อ่า
ไม่มัน
อ้วก
มันกระชากเนาะ
กระชากอะ
อ้วกเลย
คนกำลังนอนเนาะ เบรกน้ำพญาน่ะแหละพญาน่ะแล้วบอกออกจักเทือ อะไรของแม่อะมองหน้าโอ้ทำไมอ่ะ
หน้าคนเมารถ
โอ้แค่เมารถนิดเดียวเองอ่ะ โอ้ใส่รถแค่นี้ทำเป็นมองหน้า แบบนี้ก็ไม่ไหวนะ
แว่นชิมุดจะบอกแว่นคุณหมอสิมาได้แว่น คุณหมอมาแล้ว
เอา
อะไรโอ้อย่าขู่นะลูกโอ้อย่าขู่นะของโอ้เสร็จแล้วนะลูกนะ
เอาหางออกมาเอา โบไปเอา
ไม่ใช่เอ้าไม่เกี่ยวกับโอ้นี่นะโอ้อย่าทำคุณหมอนะลูก
เอาแว่นก็เก่งเหมือนกัน
อืมเก่ง
แว่นยิ่งเก่งเลยแว่นไม่ขู่นะ
แต่กระดิกหาง
ก็ดีค้างอยากโดนจิ้มอีกเหรอ คืออะไรล่ะ
เอาอีกสักเข็มไหมล่ะโอ้
โอ้อยากได้
อืม ดีจังไม่มีใครร้องเลย
โอ้อยากได้อีกสักเข็มแล้วครับคุณหมอ
ไปเดี๋ยวครับ
นั่นก็ดีค้าง
โอ้โอ้ขออีกสักเข็มสองเข็ม
ครับคราวนี้ครั้งก่อนเราถ่ายพยาธิไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ่ายแล้ว
ครับไปเรียบร้อยครับ
ไป อ่ะ
อ๋อไม่ไปหรอก
ไม่ไปเหรอลูก
ฮะ
อุ้ยคุณหมอให้กลับบ้านแล้วคุณหมอไม่ได้ให้นอนตรงนี้นะ อ่ะ